เอออ่าโน่นน่ะ โน่นน่ะเป้าหมายโน่นน่ะอยู่ตรง โน่นน่ะหน้าต่างโน่นน่ะอ่าไปขยับไป เออนั่นแหละขยับไป เออออกแรง อย่าอยู่เฉยๆ อ่าขยับไปเห็นนะเดี๋ยวมันจะมีแรงเอง อ่าหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าเหงื่อคือยาวิเศษ อ่าแต่ละวันเนี่ยเราต้องมีเหงื่อ อ่าถ้าเรานั่งเฉยๆเนี่ย เราไม่มีเหงื่อแน่นอนอ่าไป เออ อ่ามาขยับมาเออนั่นแหละ เห็นนะโอ้ใส่เสื้อนักกีฬาด้วย เบอร์เก้าสิบหกอ่าทำตัวให้สมเป็นนักกีฬาหน่อย เออนะต้นกล้าเดี๋ยวตอนนี้คุณย่าจะเป็นนักกีฬานะขอบอกไว้ก่อน ไม่ใช่คนธรรมดานะบอกไว้ก่อน เออ ชุดกีฬานี้มันมันมันศักดิ์สิทธิ์นะ
กินน้ำส้มไหมล่ะ
อ่ามา
น้ำส้มมะละกอ
อ่าอย่าอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องกินเขาให้ออกกำลังกายก่อนแหม เอะอะก็จะกินอย่างเดียวเลย <laughs> เออเขาให้ออกกำลังกายอ่ามา
ลืมอะไรเนี่ย
อ่ามา อ่ามา
ไป
อ่ามามาต่อเลยมาต่อเลยนั่นเป้าหมายเราอยู่ที่หน้าต่าง
เลย
มาเลย
ย่าจะดูหมา
อ่าเร็ว
น่าว่าให้กินไม่รู้เลย
เอาเร็วมาต่อมาต่ออ่า
ขนมขนม
จะดูหมา
อ่าเร็วมาต่อมาต่อมาต่อเออเนี่ย
เอาใส่กระบอกเลย
เอาให้ได้เอาให้ได้ถึงเป้าหมายก่อนมาขยับมา ขยับมา เอออ่าเออนั่นแหละ เออขยับอ่า
ออกกำลังกายเนี่ย
ให้แขนขามันได้ออกแรงเออนั่นแหละ เอออุตส่าห์ใส่เสื้อนักกีฬาแล้ว
นี่ขนม
อืม อ่า
ป้านี่ปวดมากเลย
มา ขยับมา อ่าขยับมาขยับมาเรื่อย
มันไม่ปวดน่องเลยนะ
ๆอ่ามาขยับมาเรื่อยๆเอออ่าขยับมาเรื่อยๆเออนั่นแหละ
ปวดกระดูกเลยเนาะ
อืมอ่าขยับมา เออเอากางเกงขึ้นหน่อยมันจะได้ถนัดถนัด อ่าขยับมา อ่าขยับมา อืม
ขนมอ่ะขนม
อืมเดี๋ยวหนูเอาไป
อ่ามามาขยับมา อ่าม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 า อ่าวันนี้เอาสักรอบหนึ่ง มาให้ถึงนี่ เออขยับมา โอ้ เห็นไหม ชุดอ่ะมันมีผลเห็นไหมใส่ใส่เสื้อนักกีฬาแล้วเห็นไหมมันจะมีพลังมากขึ้นอ่าขยับมาเออ อ่าขยับขาหน่อยขาขวานะมันไม่ค่อยขยับเลยขาขวาเนี่ยเออนั่นแหละพยายามพยายามงอขาช่วยด้วยเออ
นี่
เอองอขาให้มันช่วยด้วยเพราะถ้าถ้าเราไม่งอมันจะงอไม่ได้ อ่าขยับมา เออนั่น